ครับผม ขั้นแรกนะครับ ผมก็จะเช็ค เวอร์ชันของ Dockerfile นะครับว่าเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับ Docker-Compose ว่าควรเหมาะกับใช้เวอร์ชันไหนครับ ครับผมเวอร์ชันของผม 24 นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นใช้เวอร์ชัน3 นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกว่าให้ใช้แนะนำให้เป็น Docker 1.13 ขึ้นไปนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ pull Docker เอ้ย ผมก็จะ pull Postgres ลงไปนะครับ ในกรณีที่ผม pull ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ ครับผมก็จะ pull Postgres ลงไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะ pull dpage pgadmin 4 ลงไปครับผม ด้วยคำสั่ง docker pull postgres หรือ docker pull dpage slash pgadmin 4 นะครับ นี่ครับ แล้วก็ postgres นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะสร้างไฟล์ docker-compose.yml นะครับ แล้วก็เลือกเป็นใช้เวอร์ชัน3 นะครับ เลือก image เป็น Postgres นะครับ Volume นะครับ ผมก็จะสร้างชื่อไฟล์เป็น my volume แล้วก็ของ Postgres นะครับ ก็จะไฟล์ volume ก็จะเก็บอยู่ที่ var library postgresql แล้วก็ data นะครับ แล้วก็จะให้มัน restart ทุกครั้งนะครับ <coughs> ส่วน port ก็จะเป็น 5432 5432 เหมือนกันครับ แล้วก็ตรง environment นะครับ ตรงนี้จะได้เอาไปกรอกตรง pgadmin นะครับ แต่ไม่ใช่ตรงเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะให้เป็น username postgres แล้วก็ password 1234 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรง pg4 นะครับ ที่เรา pull มา ก็ เรียกใช้ image นะครับเป็น dpage/pgadmin 4แล้วก็ restart ทุกครั้งให้ port run pgadmin 4เป็น 8080 นะครับ แล้วก็ให้อีเมลเข้าสู่ระบบเป็น กฤษดา@domain.com แล้วก็ password เป็น 1234 นะครับ แล้วก็ให้ network นะครับเป็น pg site นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เปิด Terminal ขึ้นมาครับ จากนั้นผมก็จะใช้คำสั่ง docker -compose up -d นะครับ แล้วก็มาเช็คที่ตรง Docker นี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นว่า run แล้วนะครับผม แล้วก็เช็คที่ Network ได้เลยครับ ซึ่งชื่อ volume ที่เราตั้งนะครับ เป็นไม่ใช่ครับ ตรง Network นะครับpg site นะครับ ตรงข้างหน้าจะเป็นชื่อของโฟลเดอร์นะครับ ก็จะเป็น cp02 เป็นชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็ค่อยตามด้วยชื่อ pg site ครับผม ส่วนชื่อ volume เช่นเดียวกันครับผมที่เราสร้างขึ้น ก็จะขึ้นต้นด้วยชื่อโฟลเดอร์ แล้วค่อยตามด้วย volume ที่เพิ่งสร้างไปนะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปตรงพอร์ตที่เราสร้างเลยครับ 8080 ครับ เพื่อเข้าไปที่ pgadmin 4ครับ ครับมาถึงหน้าตรงนี้นะครับ ตรงส่วนของอีเมลนะครับ ก็จะเป็นตรงตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับก๊อปมาใส่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น password 1234 นะครับ แล้วก็ล็อกอินครับผม จากนั้นนะครับเราจะต้องสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาก่อนนะครับผม ด้วยการ add new server ครับ name เป็นชื่อฐานข้อมูลตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งว่า demo pg นะครับ แล้วก็ส่วน connection นะครับ ตรง host name address นะครับ วิธีการดูนะครับ ก็ไปที่ network ที่เราสร้าง pg site นะครับ แล้วก็ inspect ดูนะครับ จากนั้นมันจะอยู่ตรง pg admin นะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็จะมี IP address 4 ให้ดูครับผม ให้ก๊อปตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ เริ่มเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็พอร์ต5432 นี่ถูกแล้วนะครับ ที่เราสร้างตรง Dockerfile แล้วก็ตรง username นะครับ ต้องเป็น username ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ password นะครับ 1234 ที่เราตั้งไว้เลยครับ save password ไว้เลยก็ได้ครับผม ถ้าเราทำไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนะครับ ก็จะสามารถสร้างได้ครับ เหมือนจะใส่ host ผิด รออันนี้ดูครับเป็นของอันนี้นะครับ ขออภัยทีครับผม เป็นส่วนข้างบนนะครับ แล้วก็เป็นการสร้าง Database เสร็จแล้วครับ ตรง Database Demo PG นะครับที่เราสร้างไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ยกเลิกคอนเทนเนอร์ดูนะครับมาดู จะลองลบคอนเทนเนอร์แล้วเข้าไปใหม่อีกทีนึงนะครับ นี่ครับ user ยังอยู่ครับ
ข้อมูลยังอยู่ครบไหมครับ
Field ใช่ไหมครับ นี่ครับยังมี ID ยังมี name อยู่ครับ
คราวนี้ก็เพิ่ม ID เพิ่ม name เข้าไป สักประมาณ3 record เสร็จปุ๊บ ก็ทำการ stop นะครับ log out log ไอ้พวกนี้ออกให้หมด แล้วก็ทำการ compose down ลงมา จากนั้น ลองทำการ compose up ขึ้นมาใหม่ ลองดูซิว่าข้อมูลยังมีอยู่ไหม เราสามารถที่จะดูข้อมูลเก่าของเราได้ไหม และข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก2 record ใช่ไหมผมให้คุณเพิ่ม2 record ใช่ไหม
ครับ
มันยังมีอยู่ไหม เอาจัดการ
ครับผม Docker-Compose down ไปนะครับ จะเห็นว่าตรงคอนเทนเนอร์แล้วก็ Network หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะ Compose up ขึ้นไปใหม่นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ พอร์ตที่สร้างไว้นะครับ 8080 เหมือนเดิมเลยครับ จะเข้าไปที่ pgAdmin ครับ นี่จะช้านิดนึงนะครับ ต้องรอแป๊บนึงครับ จากนั้นเข้า pgAdmin ด้วยอีเมลและรหัสเดิมเลยครับ จะลอง add new server เหมือนเดิม แล้วไป inspect เอา IP address มาเหมือนเดิมครับ ตามด้วย username ก็รหัสครับ ครับผมจากนั้นลองไปดูที่ Postgres Schema แล้วก็ Table ที่เราสร้างไว้ว่าตาราง User ยังอยู่ไหมครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าข้อมูลเรายังอยู่ครบนะครับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ